เข้าค่ายลูกเสือเทคหนึ่งกล้องเดินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่
นี่เอาพิธีกรเสริมไปด้วย
เราจะเราได้พาทหารมาเข้าค่ายกันนะครับ
ครับ
จะ
ครับ
ก่อนอื่นเราต้องมาแนะนำกันก่อนว่า กับผมร้อยตำรวจเอกอบตอบจควยสพชสรนกพอ
ย่อมาจากอะไรครับ
มันมีหลายตัวย่อ อันนี้คือสนามยิงปืน
อ๋อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือสนามยิงปืนนะครับ
ใช่ บนเนินนี่คือศพที่ตายแล้วทั้งนั้นเลย
อ๋อ <laughs> เรายิงซ้ำใส่ศพใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไป ค่ายลูกเสือ
มาตุลี
นะ มาดูกัน
ใช่มาตุลีหีเหี่ยวไหมครับ
ถูกต้อง อันนี้ก็คือ
ครับ
ที่นอนของพวกหมู่จ่าเขา
ไม่ใช่ครับของผมครับ
ของมึงเหรอ
ครับ
มาเราเดินไป นี่ก็คือปืนที่เรายิงกันนะครับ
ครับ
แล้วคนที่นั่งอยู่ใคร จัดไปเลย
นี้เป็นปืนรุ่นอะไรครับ
SK ปรย 11
นี่ครับนี่คือปรย11
ที่เห็นสายสีเหลืองนี่คือปลุกเสกนะปลุกเสกอยู่กำลังปลุกเสก
อ๋อ ครับ
การวิญญาณออก
กันวิญญาณออกครับ
ใช่ถูกต้องแล้ว ตามมา นี่คือเต็นท์ ไป ถอยซิ นี่ก็เต็นท์
<laughs> ระวังครับระวัง
แน่นอนระวัง
จ่าวัดเป็นคนกินแล้ว
กับข้าวนี่กับข้าวเขาก็ทำกับข้าวอยู่นี่ไก่ย่างจีรพันธ์ เนี่ยไก่ย่างจีรพันธ์คือนามสกุลของเขา
ถูกต้อง
ไก่ย่างจีรพันธ์
ต้องไก่ย่างธีรพันธ์
ครับ ไก่ย่างจิรพันธ์นี่เป็นญาติกับใครครับ
ย่างกับหมูวัด เดี๋ยวแป๊บนึง นี่มาดูนี่มาดูพวกมันทำ
ขอล่อเลยขอล่อเลยตัวขอล่อเลย
ไป
ขอล่อเลยขอล่อเลย
อันนี้นะครับ
ครับ
จะบอกว่าหมาตัวนั้นน่ะ ไม่แดกนะครับ
อ๋อ
ให้หมาก็ไม่แดก
อ๋อ
แต่คนกำลังจะนั่งแดกกันอยู่ครับ
ครับ
ได้เอามา วันเดียวไม่สนุก เดินมาทางนี้ตามมาทางนี้
มันร้อนนะครับ เลนส์กล้องอาจแตกได้ครับ
ตามมา ถ่ายรวมๆถ่ายพวกนี้
พวกนี้คือพวกไหนครับ
ลูกเสือ
ลูกเสือครับ
มีเนตรนารีอยู่คนเนตรนารีอยู่ไหนเนตรนารี
นั่นอะไรนู่นยกมือยกมือ
เนตรนารีอยู่นู่น
อ๋อ ครับอีเนตนารีมาแล้วครับ
ใช่เนตรนารี
เดี๋ยวสัมภาษณ์มันนะครับ
เนตรนารี
สวัสดีค่ะ
เนตรนารีหมดเลยคืนที่ตรงนั้นคืนเพื่อนไป
ไปดิสัตว์
ตามมาครับ เราจะมาดู มาสัมภาษณ์เราจะพาสัมภาษณ์พวก ที่ไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วชีวิตนี้เขาสนุกสนานกันอยู่ข้างหลังแต่พวกนี้มานั่งดูบอลดูหน้าสมหน้าครับคนนี้ก่อนเลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ผมซื้อตั๋วมา นี่ฟุตบอลโลกกระแสฟุตบอลโลกกำลังดังแต่ผมไม่มีเงินไปดูที่แอฟริกาใต้
อ๋อคุณ อ๋อเหรอครับ
นี่ก็แดกเหล้าแล้วก็นอน
อ๋อก็เลย แบบ สมมุติใช่ไหมครับ
ไม่ ก็จริงผมแค่มาดูผมเป็นคนรักกีฬาผมไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
แล้วคุณจะมาสื่อข่าวทำกล้วยอะไรคุณเนี่ยฮะนี่แดกเหล้าแล้วนอน
คุณพูด แดกเหล้าแล้วเพี้ยนมากเลยครับ
แดกเหล้าแล้วนอน นี่ก็ไม่เอาเหี้ยอะไรเหมือนกันตกดึกเดี๋ยวก็ไปหาเมียแล้วก็ไปทำงานต่อ
แต่ว่ากินอย่างเงี้ยแสดงว่า จะผมเล่าไม่เสร็จ
เอาทำไมล่ะครับผมคนมีเมียผมรักเมีย
อ๋อ
เพื่อให้อยู่ได้นาน
ไอ้นี่นั่งดูตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ว่ากัน
อันนี้ใช่ประธานาธิบดีไหมครับ
แล้วตั๋วมา
คนนี้ครับ
ใช่
ประธานาธิบดีประเทศอะไรครับ
ไนจีเรีย
ไนจีเรีย
โคลั
แอฟริกามันจะเอาบนโลก
แต่ผมว่าเขาเหมือนบารักโอบามานะครับ
มบัส
ครับ
นี่คือที่นอนของผม
อ๋อ
ที่นอน
เหมือนที่ขนศพเลยนะครับ
นอนอ้าวชิบหาย นอนเราจะนอนบนรถกัน
<laughs> ทำไมคุณทำอย่างนั้นนะครับ อ๋อ
นอนบนรถ ซ้ายมือผมนอนขวามือจะมีผู้หญิงมานอนด้วยตอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าผมนัดไปแล้ว
อ๋ออ๋อ งั้นเดี๋ยวผมไปแอบดูนะครับ
ได้ไม่เป็นไรเสียค่าบัตรนะ
ครับ
ดูนี่จะไม่ให้ว่าเป็นค่ายลูกเสือได้ไงดูขนมนมเนยมีเพียบเลยน้ำเนิ้ม
ครับ
เห็นยัง
ครับ
ดูพวกมันเหมือนลูกเสือลูกเสือหรือทหารก็ไม่รู้ ลูกเสือ
ลูกเสือ
ขนมเพียบ
อ๋อ
มา มีชั้นกล้องเลย เดินตามนักข่าวเราจะพาไปดูพราหมณ์ที่นี่มีพราหมณ์ด้วยนะ
มีพามเนี่ย อ๋อ
เฮ้ยหลวงพ่อ
เอาข้าวมา มาใกล้ดิ
มันไม่แก่
นี่นะ มือ จับกล้วยถอก
จับไม่ออกเลย
<laughs>
โน่นคนโน้นโน้นคนโน้น
ครับ
ไก่ย่างจิรพันธ์
ไหนแกล้งหมูจะเอามาย่างอ่ะเอาดิไม่ย่างไก่
ครับไป พอแล้วครับไปเรียกหมูชาวมาย่างหมู